EP 4 เขาปัก ลงเขานะครับ นี่ก็กำลังลงเขาอยู่ อันนี้เป็นช่วงไอ้เนินต้นสำสานะครับ
ความเร็วของคุณเกินกำหนด ขอให้รักษาความเร็วตามที่กฎหมายกำหนด
เนินต้นสำสา อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว เกียร์ 3 นะครับ เนินต้นสำสา เกียร์ 3 น้ำต้มเที่ยวนี้ โอ้ สุดยอดแฮง พอดีเลย ไอ้เติ้นกินบ่ได้นะ กินแล้วมันเมาแฮง คันเมาแฮงเสียงเลานะ มันสิเสียงดังเลยนะ หูอื้อ มันเป็นคือเฮากินเหล้าเนี่ย หูอื้อ ความรู้สึกช้า บักอาดนี่ยังช้าแฮง ถามจนเกือบนาทีพุ้นจั่งเว้า บักอาด มันเมาแฮง
คือบ่ลองเอาห่อผ้าไหม ห่อผ้าดีบ่
ห่อผ้าแนวใด
เอาปั่นแหลกๆ แล้วก็ห่อผ้าแล้วก็ต้ม
มันสิเข้าอันนั้นบ่
นะ มันสิอันนี้บ่
น้ำมันสิเข้าไปทางใน
เอ้า มันสิบ่ซื้อชาซอง ชาส้ม
แต่ปั่น เครื่องปั่นบักอาดมันยังมีอยู่ เดี๋ยวถ้าปั่นเอา ปั่นเอานั่นดี
ห่อผ้า
แต่ว่าขี้ฝุ่นนี่หลายแฮง อ้ายปั่น
บ่ ห่อผ้าให้ขี้ฝุ่นมันอยู่ข้างใน แล้ว
มันต้องห่อหลายๆ ชั้นเด้ ขนาดผ้าขาวอ้ายกองห้าอัน ชุดละห้าผ้าผืน อ้ายกองเทื่อละสี่ห้าชุด ก็ยังหลายคือเก่า ถ้าบ้านมันเย็นมันก็มาจับโตกัน ก็กองอีก ถ้าบ่กองนั่นบ่ เยี่ยวยาก ขี้ยาก น้ำซื้อ อ้ายจะบ่กล้าซื้อเลย ฝุ่นหลายๆ โอ้ย
คือบ่ลองเฮ็ดแบบห่อผ้ามันดีกว่า
ต้องไปหาซื้อผ้าขาวมา
หลายๆ ชั้นเลย
ต้องปั่นเอาอีกเด้ คันว่าแนวนั้น แล้วก็ต้องยอง ยองต่างหากอีก
ยองก่อนจั่งเอาไปปั่น
บ่ ถ้าเฮาบ่มีเครื่องปั่น เอ้ย บ่มีล่ะเครื่องปั่น ต้องยอง ยองต่างหาก ก็ค่อยเอามาใส่ผ้า ถ้ายองใส่น้ำตัวนั้นเลยบ่ได้ มันขยี้ขยี้ใส่น้ำหน่อยๆ นะ ขยี้ขยี้ก็วางใส่ผ้า ขยี้ขยี้วางใส่ผ้า ซื้อผ้าขาวเด้อเนาะ อยู่ไสบ่มีขาย ร้านขายของอันอุปภัณฑ์มีอยู่ ผ้าขาว ก็
ย่านถอดต่อ ดัก ตลกมาก ดักแซงรถคนรถมา มันดักหาถอดต่อ
รถไฟตู้
เออ
อุตส่าห์แซงเข้ามาเอา มึงไปขอนแก่นมา
บ่ มึงไปหยังวะ
ไป
ตั้งแต่อยู่เบอร์ 33 มาก็ไป มาก็สิไป
อันต่อสู้กับเรียกว่า
เนินสำสานี่แหละ เสี่ยงมาอย่างเดียว เข้าเกียร์บ่ได้กึกกักกึกกักกึกกัก จอดจอดจอดจึก
รถเบอร์66ก็เข้าเกียร์บ่ได้คือกัน เขาเบอร์8หยังก็มาเปลี่ยน89บ่
เปลี่ยนเจ็ด
87บ่ เปลี่ยนต่างประเทศ อันนี้ข้ามไปทางพู้นเดะ
นี่บ่
ข้ามเวียงจันทน์
ทางบ้านเฮานี่บ่
ทางบ้านเราก็มีคือกัน
ทางบ้านเฮามันตรงกับหยัง
บ้านเราตรงปากเซ สาละวัน
ไอ้เราไปปากเซนี่ว่าเราอยู่ภาค
อัตตปือ อัตตปืออยู่ อัตตปือนี่อยู่ฝั่งทางติด ไอ้อิหยังก็ล่ะ ติด เวียดนาม ฝั่งเราก็สิมีติดปากเซกับสาละวัน สาละวันสิอยู่ขึ้นไปเทิงหน่อยหนึ่ง สาละวันนั่นส่วนหลายสิติดอำนาจ ติดอำนาจ ขึ้นไป ย้อนไปทางไกลไกลหมู่ก็เป็น สะหวันนะเขต สะหวันนะเขตนั่น ติดมุกดาหาร มุกดาหาร ไป แขวงอิหยังอีกวะติดกับบึงกาฬ
ความเร็วของคุณเกินกำหนด ขอให้รักษาความเร็วตามที่กฎหมายกำหนด
บรรยากาศนะครับ เปิดไฟสูงใส่เราอีกกระพริบบ่ ย้านเรานอนหลับ มับ ไปเบิ่งไฟมันเหลื่อมตาว่าซั้น
เนี่ยจ้ะ
แต่บ่กระพริบก็เงี่ยไว้แรงนะ สิมากระพริบใส่หมู่อีก
ไฟเฮามันแย่ตา
เออเรียกว่าไฟเราเงี่ยตา ทางลงซั้น แล้วก็ลงสุดๆยามลงค่อย ปรับลง ในรถอีซูซุ แต่ว่ามันบ่มีวอลลุ่มเดะ มันสิแบบกดระดับหนึ่ง ระดับสอง มันสิแบบมันปรับให้เองมันน่ะกดแต๊กขึ้นแต๊กขึ้น ระดับหนึ่งสองสาม กดลงก็หนึ่งสองสามก็
รถกระบะ
รถกระบะอีซูซุ สิบ่มีวอลลุ่มคือ ของรถใหญ่ แล้วของรถเฮาสิมีวอลลุ่ม เลื่อนตามใจชอบ
อันนี้ปรับได้นะ ดี
ของฮีโน่ก็เลื่อนระบบเลื่อนระบบวอลลุ่ม ฮีโน่บ่เฮ็ดออกมาก่อนหมู่ หัวตัวใหม่ แต่ชุดไฟซื้อหลายหมื่นเด้ 60,000 บ่ ชุดไฟหน้า
สุดไม่นาน
สอง ชุดไฟหน้าแล้วก็วอลลุ่ม ชุดควบคุม 60,000 ว่าซั่น ก็สิแพงปานนั้นแหละจั่งว่ารถมันเป็นล้านเนาะ อุปกรณ์ก็สิแพง อันนี้ก็สิลงนะครับ
ขี่ แบบจนคุ้มเนาะเดี๋ยวนี้ขี่ได้โดนแค่นี้
เรื่องก็เป็นสะพาน ลอดใต้สะพาน
เออรุ่นนี้ยังขี่เฉย แต่ยาม ในเฮาบ่น่าเกิดเนาะ
หัวไดโนเสาร์ <laughs> หัวไดโนเสาร์
บ่มียามฝนตกเสียวๆ
แท่งนี้ยังวะ แท่งไห้
รถยาม
ถ้าแท่งไห้มันสิมี ไฟเทิงๆสามอัน สามวง ไฟแดงนะ
ยังให้
ไฟแดงอยู่เทิงๆสุด มีสามวง แต่ว่าของทีเบลโก มีอยู่สอง
จะเป็นดวงใหญ่ บ่ ไม่ถูก
อ้ายว่าสามจังงาม สองอันเห็นห่างๆนะ บ่ซั้นก็เฮ็ดใกล้ๆกันโลดนะ สองดวงบ้านนี้เฮ็ดห่างมันบ่เป็นเหลี่ยมนะ สัญลักษณ์สามเหลี่ยมมันบ่เป็นเหลี่ยม สัญลักษณ์รถพ่วง รถอันนี้ รถลากจูง ประเภทรถเฮาขับรถลากจูงนะครับ อันนี้ก็ลงหม้อนี่หม้อนี่ก็สั้นนี่กันนี่
ฝนตกเสียวใส่หม้อเลย
วิวลงเลย อ้ายลง160
นะ
อ้ายลง 160 <laughs> อ้ายลองปล่อยมาบู๊ฟู๊
นี่บ่
ลองแตะเบรกหน่อยหนึ่งบ่มีผลเลยเบรก ชาดชาดลง
ความเร็ว
แตะไปบ่มี
ขอให้รักษาความเร็วตามที่กฎหมาย
หยุด เครื่องรถเบรกนะ แตะไปซ้ำอัน เอาหินฝนอันผ่าเบรกออก <laughs> ซีดซีดซีดไปซื่อ หมดหม้อแล้วนะครับ ข้างหน้าขวามือปั๊มปตท.
ว่านี่เสีย
ปั๊ม ปตท.กับจุดลงเวลาเก่าเลยเนาะ
เนี่ย
ทางหลวงนะครับ ซ้ายมือ ซ้ายมือมองไฟมุงขาวๆ ป้อมทางหลวง ไฟป้อมกันเลย ข้างหน้าเป็นปตท.วังน้ำเขียว ป้อมทางหลวงวังน้ำเขียว เอาก็ไปจอดอยู่อันนั้น อันนี้อีกเนาะ ลงเวลา จอดอยู่บ่ จักทุ่ม
3
3 ทุ่มจอด
จอดอยู่
จอดอยู่จอดไปเรื่อย เสีย เดี๋ยวอ้ายสิไปจอดอีกเทื่อสุดท้ายอยู่
ปราสาท
พีทีปราสาท นี่ก็รถเต็มกันเลยพีที
จอดที่นั่นแล้วก็รอ
รอแจ้งรอเกือบแจ้ง
เกือบแจ้ง
6 โมง ตี 5 ครึ่ง 5 ครึ่งยังออกไป ก็ไปตี 5ไปตี 5ก็
ประมาณชั่วโมงหนึ่งมั้ง
ชั่วโมงหนึ่ง ไปตี 5มันฮอด 6 โมงคลังก็เปิด 6 โมงพอดีนะ
เพื่อนเขาพอดีนะ โมง
แต่ว่ารถหลาย
นะ
รถหลายจั่งอื่นเราจักสิลงบ่ได้ลง ไอ้ย่า มื้อนี้กำลังสิออกมาไอ้ย่าไปฮอดแต่มื้อวาน มื้อนี้กำลังได้ลง
มา
อยู่
มันเป็นเรื่องการครับ
สุรินทร์เออ แต่ไปฮอดตั้งแต่มื้อวานพู้นเดะ
นะ
ข้ามมามื้อนี้อีกมื้อวานบ่ได้ลง ข้ามมามื้อนี้อีก
เพราะว่าระวังว่า เห็นไปพิมพ์ลงในไลน์
มื้อวาน
มันหนา
ว่ารถหลายบ่
รถ รับงานทั้งหมด แล้วก็ รถเยอะ
อืม
รถรับจ้างนำ
อืม
แล้วก็รถบริษัททำไทย
อยู่ไอ้ข้างนั่นนั่นบ่
ใช่หรอ
อืม
ดีนะพอได้ไปได้ก่อน
อืม
รถ
รถอันกำลังสนับสนุน เยอะอยู่เนาะ กำลังเสริม กำลังเสริมพีที
ความเร็วของคุณเกินกำหนด ขอให้รักษาความเร็วตามที่กฎหมายกำหนด
จักล้านบ่เนาะรถ
อืม
น้ำมันนี่แหม แต่เราออกมาเรียนเนาะ
ตั้งแต่หัวมันก็3 ล้าน
3 ล้าน หางอีก
หางอีก
หางนี่
หางนี่ก็ล้าน
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งพอดี
อืม คาดว่า น่าสิ ล้านอลูมิเนียม เสียภาษี
5 ล้านเลย มีไปคันหนึ่ง อีซู ได้บ่
ได้อยู่ 5 ล้าน ประมาณ 5 ล้านรวมทั้งเบิด
5 ล้านเหลือ
5 ล้านเหลือ ของเอื้อยจันนั่นเลยออกยูดี เอื้อยจันออกยูดี ลาวดาวน์จักแสน 400,000 ออกป้ายแดงนะ ประมาณ 400,000 เดี๋ยวนี้เราก็สิไปจบคลิปอยู่จุดลงเวลานะครับ EP นี้ก็จบ
เอาออกบ่
ลงเวลา
เนี่ย
ผู้ใด
หรือตีคู่ลงไป ไม่ใช่เอากัน กัน
โอ้ อันหม่องลงเวลา กันคือเอานะ กันคือเก่า บ่ทันแล้ว เปิดผ้ามาลงไปเด้อ คันแนมเห็นทางเบี่ยง
เซากันแล้ว
เซาแล้ว เซา
ตีคู่กันเลย โอ้ คือไง
เอาไปจอดไว้หั่นซื่อๆ เอามากัดถนนซื่อๆ บ่ รถอันนั้นนะ
หรือว่าตัด
โอ้ย
ตัดหญ้า
หลุม หลุม หลุม
ฮะ
ฮะ
ผู้กัดถนน
เอากัด เพราะว่ารถกัด เฮามามันเป็นรถกัดที่จอดอยู่โค้ง
การตัดหญ้า
บ่ได้ยินว่าตัดบ่
เออ
ปตท. คันนี้คือจอดวางกล้วย สงสัยเขาให้ว่าง บริษัทเขาคิง
เพื่อจอดนอน
รถเสีย โอ้ รถเสีย รถเสียครับ ปืนแตก ล้อหน้า โอ้ เกียร์
เกียร์
ลงเกียร์
มันใหญ่อยู่
เกียร์นะ แม่ จากคลิป EP นี้ก็ขอจบที่จุดลงเวลาวังน้ำเขียวนะครับ เดี๋ยวจะจอดพัก ไปต่องานลงมื้อเช้านะครับ เพราะฟ้าวเรื่อยๆ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปก็ขอให้
จอดอยู่คนเดียว
สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ นะครับ นะ จอดไปเรื่อยก็ได้